ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หน้าสำนักงานเทศกิจนะครับอยู่ที่บริเวณวัดประยุรวงศ์ท่าเรือวัดประยุรวงศ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ช่วงเย็นห้าโมงเย็นนี่ตอนนี้เขาจะเริ่มมีของขายแล้วตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่ มีร้านอาหารอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รอดู โดรนรอดูพลุกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านบน นี่ ลองไปเดินดูซิว่าเขามีอะไรกินกันบ้าง ด้านนี้ก็ อันนี้คือบัวลอยนี่บัวลอยทรงเครื่องนะครับ สามสิบห้าบาทนี่เห็นไหม ฝั่งทางนู้นก็มีเหมือนกันเอาเดี๋ยวลองไปเดินดูเรื่อยๆนะ นี่มีลูกชิ้นไส้กรอกมีข้าวนะครับมีก๋วยเตี๋ยว ลองพาเดินดูกัน ร้านน้ำนะครับนี่มีมีอันนี้ด้วยอ่ะขนมครกนะฮะ นี่กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่มะนาวนะฮะ นี่ด้านข้างนี้ก็มีร้านน้ำเหมือนกันนะนอกจากว่าอันนี้จะมีนี่เนื้อโคย่างเนื้อย่างโคขุนนะฮะแม่ เอยเนยกรอบเนี่ยร้านน้ำนะครับเดี๋ยวลองดู <laughs> โหถึงขนาดว่ามีชิงช้าสวรรค์เลยนะทุกคน มันไม่ใช่ ย่อยๆนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่มีคลุกไก่ฉีกก็มีเนี่ยนะ ร้านยำนะครับหรือว่าจะมีหมูนะมะนาวเสียบไม้อะไรต่างๆก็มีสาหร่ายอบกรอบ ไว้ไปดูตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย โหมันขนาดนี้เลยเหรอ มันขนาดนี้เลยเหรอ นี่มีแบบว่า เป็น เป็นงานขนาดนี้เลยทีเดียวเชียว นี่มีแบบ เหมือนปลาโป่งนะฮะลุ้นตุ๊กตานะทุกคน ตอนนี้ก็ร้านของกิน ช่วงเวลารอนะ รอพลุรอโดรนนะประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นรอไปก่อน นี่มีแบบว่าลุ้นกิจกรรมต่างๆเยอะแยะนะฮะ ไข่หมึกทอดหรือว่าจะเป็นขนมเบื้อง เอ๊ะด้านนี้ก็มีแบบว่า ตุ๊กตานะครับลุ้นตุ๊กตาลุ้นอะไรเงี้ยนะ แมงกะพรุนน้ำมันงานี่แบบว่ากรุบๆเนาะ นี่หรือว่าแมลงทอดก็มีอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ ด้านนี้รู้สึกว่าจะมีแบบว่าเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับไปดูด้านนี้ดีกว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้พูดอะไรเยอะ <laughs> เสียงเพลง เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กัน โอ้ยคนคนเริ่มเยอะ อ๋อไฟเริ่มติดแล้ว ที่สะพาน ตอนนี้ห้าโมงห้าโมงครึ่งคืองานตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้มีแบบยาวจนถึง หมดการจุดพลุหรือโดรนอะไรอย่างนี้นะฮะงานนี้เขาจะ มีจนถึงวันที่สิบสี่ สิบสี่ธันวาคมตอนนี้คนมารอกันแล้วเนี่ย ห้าโมงครึ่ง บางคนเขามารอกันตั้งแต่บ่ายสามฝั่งวัดกัลยาณมิตรรอตั้งแต่บ่ายสามแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของกินปกติเนี่ยทุกๆวันมันจะมีโซนตรงนี้แหละที่มีของกินนะฮะ ถ้าโซนอื่นๆน่ะที่มีอ่ะเขาจะเพิ่งมา โอ้ อันนี้แบบ หมูเด้ง ดูของกินยาวไปถึงนู้นเลย โอ้ โอ้ของทอด นู่นตรงนู้นก็มีไปอีกนิดนึง คือ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆคือเราจะไปตรงนู้นนะครับ เราจะไปดูมุมกว้างนะเราจะไม่อยู่ใกล้เพราะว่าอยู่ใกล้มันอาจจะแบบ ไม่ชัดเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวเรามาทางนี้ ห้าโมงครึ่งอยู่เลยทุกคน กว่าเขาจะจุดสองทุ่มกว่า <laughs> สองทุ่มกว่ากว่าเขาจะจุดอะ ประมาณแบบเราต้องรอประมาณสามชั่วโมง อ่า <laughs> แล้วกรุณาระวังไฟดูดเลยทีเดียว อันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราแบบไปเดินหาของกินก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งอีก อีกสามชั่วโมงอะ ไปนั่งรอไม่ได้ อุ๊ยมะพร้าวอ๋อแต่กินเมื่อวานก็กินไปแล้วสองลูกมะพร้าวเดี๋ยวหาของกินก่อนคุณผู้ชมว่าคนเยอะมากเลยอะ นี่จริงๆอะถ้าดูถ้าแบบไม่เดินไปไกลก็ดูตรงนี้ได้นี่เห็นไหม นะมันก็จะเห็นเหมือนกัน อ่ะจริงๆดูพลุดูตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยใกล้ดีเออไม่ต้องไปไกลตรงนู้นหรอกดูตรงนี้แหละเนี่ย ใกล้ๆแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะเปิดไฟปะเนี่ย อ๋อมีกระเพาะปลาด้วย ด้านนี้ ข้าวหลามนะครับ อ๋อหมดแล้ว ของขายถึงแค่ตรงนี้ สุดตรงนี้หลังจากนั้นก็จะเป็นคนเดิน ปกติ ในระหว่างที่ รอนะครับสามชั่วโมงเราก็มากินกินอาหารตามสั่งแทน กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่เผ็ด แต่ว่าพริกแน่นอยู่นะ <laughs> พริกแน่นอยู่นะอยู่ตรงนี้เลยอยู่บริเวณงาน ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะของกินเยอะแยะเลยทุกคน นี่นกกระทาหมุน มีแบบลูกชิ้นหรือว่าจะมีโรตีสายไหมอยุธยาก็มา นี่ชิงช้าสวรรค์นะมีคนนั่งชิงช้าสวรรค์อยู่นั่นข้างบน เออเห็นนะ เฮ้ยสวยเชียวไฟสวยนะ มันเป็นตลาดชุมชนริมน้ำนะครับสี่ถึงวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ อันนี้ก็ ครับเอ่อมันวันนี้คนเยอะเพราะว่าเขามีจุดพลุมีพลุมีโดรนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือพลุโดรนเนี่ยจะถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมนะครับแต่ว่างานนี้จะถึงแค่สิบสี่ธันวาเท่านั้นนะแต่ด้านบนก็จะเป็นแบบว่ายิงตุ๊กตามีแบบปลาเป้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งอ่ะกว่าจะได้ดูอ่ะ ก็เดินน่าจะน่าจะท้องป่องไปแล้วอ่ะ กินเยอะ มีแบบ ปั้นนะ นี่ โอ้หอมมาก ขึ้นด้านบนดีกว่ามั้ย เมื่อกี้กินข้าวมาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นด้านบน อาจจะต้องไปยืนรอนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรต่ออิ่ม โอ้ อุ้ย คนเต็มเลย คนเริ่มมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปหาจุดที่ ไปหาจุดยืนรออุ้ยยืนสองชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ อุ้ยแต่ว่าฟ้าแต่ว่าสะพานเขาเปิดไฟแล้วนะเพราะตอนนี้มันมืดแล้วไงเห็นไหม เห็นไหม ให้ดูด้านหลัง สบายใจวิดีโอไปเลยเนี่ยยาว
ใจนี่คืออยากตก ลืม นิ่งๆก็ได้อยู่